การสื่อสาร การส่งข่าว การบอกต่อ การประชาสัมพันธ์ เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างองค์กร สร้างสังคม สร้างชุมชน ให้สังคมนั้นองค์กรนั้นไปในทิศทางเดียวกัน และมีแนวทางในการปฏิบัติเหมือนกัน มีเป้าหมายเดียวกัน การประชาสัมพันธ์ที่ดีจะต้องคำนึงสิ่งแรกเลย ช่วงจังหวะเวลา ช่วงที่สมาชิกกำลังมีการทักทายกัน เราควรหลีกเลี่ยง สิ่งที่สองต้องคำนึง เมื่อมีบางสิ่งบางอย่างตกลงพื้น เราอย่าเพิ่งรีบสรุปสถานการณ์ เราควรที่จะให้ฝุ่นควันต่างๆนั้นจางลงไปก่อน และเราค่อยสรุปสถานการณ์ และเราค่อยบอกต่อ มันจะทำให้เราเองส่งข้อมูลได้อย่างถูกต้องและแม่นยำมากยิ่งขึ้น สิ่งที่สามเลย ข้อมูลเดียวกัน ข้อมูลคล้ายกัน ข้อมูลเหมือนกัน เราควรที่จะหลีกเลี่ยงการส่งซ้ำกัน ส่งบ่อยๆ ส่งทีๆในช่องเดียวกัน เพราะจะทำให้ข้อความนั้นเป็นข้อความที่ขาดความสำคัญ ขาดความน่าสนใจในการติดตามเป็นอย่างยิ่ง และเคยเจอปัญหาไหมครับ การที่ลบกลุ่ม ลบอัลบั้ม ลบรูปโดยที่ไม่ตั้งใจ สำหรับบางคนที่ยังไม่มีความเข้าใจในการใช้แอปพลิเคชัน บางครั้งข้อมูลต่างๆที่เข้าไปหาเขามากๆ จะทำให้หน่วยความจำในเครื่องเขามีจำนวนมากและทำงานช้าลง และมีความร้อนในตัวเครื่องเร็วขึ้น สิ่งที่เขาคิดได้ก็คือลบข้อมูล ลบข้อความบางอย่างที่ไม่จำเป็น และบางครั้งนะครับ ข้อมูลที่เขาลบก็กลายเป็นข้อมูลที่สำคัญที่ในกลุ่มนั้นจำเป็นต้องใช้ร่วมกัน การสื่อสารเราควรต้องมีวุฒิภาวะในกลุ่มเป้าหมายเรา บางคนอาจจะอยู่ในช่องทางเดียวกันกับเราหลายช่องทาง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราส่งข้อความเดียวกันสักห้าข้อความไปในห้ากลุ่ม หมายความว่าเพื่อนของเราที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับเรา เขาจะได้ข้อความทั้งหมด ยี่สิบห้า ข้อความ และด้วยสถิติครับ ไม่มีใครอ่านข้อความของคุณที่ส่งไปเลยสักข้อความหนึ่ง แล้วมันจะเกิดคุณค่าอะไรในการส่งข้อความของคุณในครั้งนั้นๆ ควรที่จะมีวุฒิภาวะและใช้วิจารณญาณในการสื่อสาร เพื่อที่จะทำให้เพื่อนที่อยู่ในสังคมเดียวกันใช้ชีวิตได้อย่างง่ายมากขึ้น อันดับต่อมาเราควรที่จะสรรหาคอนเทนต์แนวทางในการสื่อสารใหม่ๆในเชิงสร้างสรรค์ เพื่อที่จะสร้างการติดตามของเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในสังคมเดียวกัน และสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง ควรหลีกเลี่ยงสร้างข้อความที่เป็นบัญชีหางว่าวหรือข้อความที่สร้างแรงกดดัน เราควรที่จะใช้วิธีการสื่อสารในเชิงสร้างสรรค์เชิงบวกทำให้สมาชิกเข้ามามีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์ในการสื่อสารข้อมูลของเราในครั้งนั้น และนี่ครับคือการสื่อสารที่ได้ผลลัพธ์และการสื่อสารที่มีแนวทางที่จะทำให้มีกลุ่มคนเข้ามาร่วมติดตามเรามากยิ่งขึ้น ลองต่อยอดและพัฒนาการสื่อสารของเราเพื่อที่จะทำให้การสื่อสารของเราเป็นเลิศไปสู่กลุ่มเป้าหมายของเราอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปขอขอบคุณ